สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Yuri Fashion show TV พบกับช่องยูริทอยนะคะ วันนี้ยูริทอยจะมาเปิด ตู้โชว์นะคะ ที่ยูริวางของไป ก็จะมีโพนี่ค่ะเป็น Furry Heart มีโดเรมอนที่เป็นยางลบนะคะ แล้วก็มีเจ้าตัวเนี้ยมันหน้าเหมือนฟัตเตอร์ชายนะคะ แต่ขอตั้งชื่อไอตัวส้มนี่ว่าฟัตเตอร์เกิร์ลแล้วกันนะ ส่วนคนนี้นะคะให้ตั้งชื่อว่าเลิฟซ่านะคะ หรือว่าเลิฟซี่เอ้ยเลิฟซี่นะคะพูดผิด ส่วนคนนี้นะคะสกูตาลู เรนโบว์แดชแคปซูล ตรงนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะ ให้น้องๆลองดูแล้วกันนะ คิตตี้ ช่างทาสีนะคิตตี้ อันนี้เป็นของเล่นนะคะ มีมินิมอล แล้วก็มี เป็นสกายนะคะ แบบไข่ อันนี้ก็เป็นตัวสุ่มนะคะ ตัวโพนี่สุ่ม แล้วก็มีเชส มีพอ มีอีกคนนี้นะคะ เป็นตุ๊ดจีนเลยนะ คนนี้ก็เป็นแบบพวกสะสม ซื้อที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ ราคา สิบเจ็ด บาท อันนี้ก็เป็นเชสยักษ์ สกายยักษ์ แล้วก็มีน้องหมา แล้วก็มีอมองอัพทั้งหลาย มีน้องกล้วย น้องโจร น้องเรนเดียร์ น้องทิชชู่ น้องฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้นะคะ ฟลามิงโก้ แล้วก็มี police police แล้วก็ตำรวจนะคะ มีแค่นี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีโพลี่อยู่ตรงนี้หนึ่งอัน หลังจากนั้นนะคะจะพาไปดูอีกชั้นหนึ่งค่ะ อ่า ก็จะมีพิงกี้พายนะคะ เป็นไฟฉาย แล้วก็มีหนังสือค่ะ แล้วก็มีแอปเปิลแจ็ค แล้วก็นั่งเก้าอี้ ก็มีของเล่นบ้านนะคะอยู่ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้
เสนอขอมาตามขั้นตอนไม่ใช่ว่าอยู่ๆวัคซีนจะไปกองอยู่โดยที่
อาจจะมีเสียงทีวีนะคะ
ประท้วงได้ครับแต่ไม่ใช่มันมายืนอภิปรายอย่างเช่นเมื่อสักครู่
นี่ค่ะก็เป็นของเล่นของเรานั่นเองนะคะ จากตู้โชว์ของเราค่ะ แล้วก็เราจะมา รีวิวตรงเคาน์เตอร์ด้วยนะคะ เคาน์เตอร์อาจจะรกนิดนึงขออภัยนะคะ อันนี้เป็นหินค่ะ
ถ้ามันเกิดความเสียหาย
หินทองนะคะ แต่จะบอกว่าเป็นของปลอมนะคะ คือ แล้วก็มีข้าวนะคะอยู่ในนี้ เป็นเมล็ดข้าว ส่วนทองอันนี้ค่ะ เขาว่าไม่ได้เขาไม่ได้เป็นทองแท้ เป็นก้อนหินแล้วก็มาทาสีทองแค่นั้นนะคะ นี่เป็นดาบเนาะ นี่เป็นพวกดินสอ อันนี้เป็นตรงสวนสาธารณะ ดี ไอ วาย เองค่ะ แต่ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ อันนี้เป็น แผ่นเล่นนะคะ เป็นแบบว่าคือเป็น surfboard อะไรประมาณนี้นะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าบาร์บี้นะคะ หายไปข้างนึง แล้วก็มีส้วมนะคะ
ได้แต่ว่ามันพูด
เปิดได้หลายอย่างเลยนะส้วมนี้
เป็นสมา ชิกนี่จะอยู่ฝ่ายไหนแล้วแต่ถ้าถ้าพูดถึงต้องประท้วง
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ท่านพูด
ส่วนอันนี้เป็นตัวด็อกนะคะ โอเคค่ะ มีเสียงรบกวนนะคะ ก็มีตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้หอไอเฟลนะคะ แล้วก็มีพวกของขยะอะไรต่างๆของพวกเรานะคะ ก็นี่แค่นี้นะคะ ก็เป็นของเรา อันนี้เป็นขาตั้งกล้องนะคะ อันนี้เป็นเครื่องปริ้นนั่นเองนะคะ ใส่กระดาษอยู่ ส่วนตรงนี้เป็นของเล่นรกๆของเรานะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะสำหรับการรีวิวเคาน์เตอร์ของเราค่ะ ก็มีทั้ง กระดาษ ตู้ ของเรานะคะ ก็แค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Yuri Fashion Show ด้วยนะคะ วันนี้นะคะช่อง Yuri Fashion Show ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยากให้เราทำอะไร คอมเมนต์มานะคะ บ๊ายบาย